ครับในการจัดการแข่งขัน ทักษะวิชาชีพในระดับชาติครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับเราได้รับการสนับสนุนจากปูนอินทรีเป็นอย่างมากครับสนับสนุนวัตถุดิบวัสดุต่างๆที่ใช้ในการแข่งขันและสิ่งสำคัญครับ ได้สนับสนุนบุคลากรที่มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถ นำมาให้ความรู้แก่น้องๆที่เป็นตัวแทนเข้าการแข่งขันครับ แล้วก็มาเป็นกรรมการสนับสนุนช่วยในการดำเนินการจัดการแข่งขันและตัดสินครับ สิ่งสำคัญที่เราเห็น ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือมิตรภาพระหว่างนักเรียนนักศึกษาต่างพื้นที่ คุณครูในสาขาก่อสร้างโยธา ครับได้มาปฏิสัมพันธ์กันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีคอนกรีตเนี่ยปัจจุบันมันก้าวล้ำไปอย่างไร
ช่วงที่ทั่วทั้งโลกเนี่ยกำลังตระหนักถึงเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยปูนซีเมนต์เราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ของปูนซีเมนต์ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเป็นปูนซีเมนต์ที่มีการปล่อยค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำลง แล้วก็เรายังได้รับการรับรองจากสลากสีเขียวหลายๆ สลากทั่วโลกนะคะเช่นสลากของ อี พี ดี หรือว่า Carbon Footprint Product ก็ตอนนี้เนี่ยทิศทางของปูนซีเมนต์ในบ้านเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการใช้งานทั่วๆไปมาเป็นการผลิตปูนซีเมนต์เพื่อให้ตรงกับการใช้งานมากขึ้น ผมจะยกตัวอย่างอย่างง่ายๆก็คือจากแต่ก่อนที่ปูนฉาบกับอิฐนะครับ เราจะต้องมีปูนเฉพาะสำหรับฉาบอิฐธรรมดากับฉาบอิฐมวลเบา ปัจจุบันเนี่ยเราก็มี product ที่ปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำและสามารถฉาบได้ทุกผลิตภัณฑ์อิฐในท้องตลาดด้วย อันนี้ก็คือเราพยายามที่จะมีนวัตกรรมสู่ตลาดเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน
ในส่วนที่ทางปูนอินทรีนะครับสนับสนุนนะครับการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ช่างก่อสร้างและทักษะงานปูนนะครับทางคอนกรีตเนี่ยเราก็สนับสนุนตัวอินทรีเพชรพัฒน์นะครับที่เป็นปูนโครงสร้างของเรานะครับในส่วนของงานปูนเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนตั้งแต่ ปูนอินทรีแดงนะครับสำหรับงานก่อปูนอินทรีมอต้าแล้วก็ตัวซูเปอร์บ็อกซ์ของเรานะครับที่เป็นอิฐมวลเบาของเรานะครับเราก็ได้ส่งทีมสนับสนุนด้านเทคนิคหรือว่าที่ปรึกษาด้านเทคนิคของเราเองเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนการแข่งขันด้วย
ก่อนอื่นครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ทั้งในเรื่องของงบประมาณแล้วก็วัสดุนะครับที่ใช้ในการแข่งขันด้วยดีตลอดมานะครับก็จากที่เคยร่วมงานกันมาก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับก็หวังว่าในส่วนของการสนับสนุนก็คงจะได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทในปีถัดไปครับ ในส่วนของการจัดการแข่งขันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทักษะงานปูนครับซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันในระดับ ปวชนะครับ ก็คือจบไปแล้วก็จะเป็นลักษณะของช่างอาชีพนะครับแข่งขันโดยอาศัยทักษะพื้นฐานทางด้านวิชาชีพทางด้านงานปูนนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของการตั้งแต่เรื่องของการอ่านแบบนะครับเหมือนเราเรารับสร้างบ้านนะครับเราทำสิ่งปลูกสร้างสิ่งแรกคือต้องศึกษาแบบอ่านแบบนะครับเด็กเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแบบลักษณะของการทำงานนะครับมาคิดวิธีการทำงานเทคนิควิธีการทำงานนะครับต้องมาวางแผนกระบวนการทำงานนะครับว่าจะทำยังไงให้อยู่ในในระยะเวลาซึ่งจะสอดคล้องกับการปฏิบัติงานของทางด้านก่อสร้างคือเราก็จะมีเรื่องของสัญญาที่ที่บังคับเรื่องของเวลาที่คุณต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จแบบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหล่านี้คือกระบวนการที่ฝึกให้เด็กพร้อมที่จะเข้าสู่โลกของอาชีพนะครับชิ้นงานที่เราทำมาทุกครั้งนะครับก็จะนำไปสู่นะครับเรื่องของการใช้สาธารณประโยชน์ทุกๆปีนะครับชิ้นงานก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโพเดียมนะครับเป็นเก้าอี้เป็น กระถางต้นไม้อะไรต่างๆนะครับอย่างปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำเป็นเก้าอี้นะครับเป็นม้านั่งนะครับเพื่อเอาไปใช้ในพื้นที่กลางแจ้งได้นะครับหรือเอาไปใช้ในพื้นที่ในร่มก็ได้นะครับก็จะมีการ แทรกเสริมนะครับในส่วนของงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหินขัดงานปูนรอบหรืองานหินขัดมันนะครับหรือบางปีก็จะมีงานไซล้างหินล้างนะครับแต่หลักๆก็คือเราใช้ ลักษณะวิชาชีพที่เป็นการปฏิบัติงานขั้นพื้นฐานนะครับ ในงานคอนกรีตก็จะเป็นเป็นส่วนของระดับปวสนะครับซึ่งก็จะมีเรียนของเรื่องของ mix design นะครับเรื่องของการออกแบบกำลังคอนกรีตคำนวณวัสดุส่วนผสมต่างๆทำยังไงให้ได้คอนกรีตที่แข็งแรงที่สุดนะครับประหยัดที่สุดแล้วก็ตรงตามความต้องการ
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ชนะเลิศทักษะวิชาชีพช่างก่อสร้างประเภทงานคอนกรีตครับ วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก ในการแข่งขันในครั้งนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็มีการซ้อมผสมตัวอย่างคอนกรีตครับ ในการซ้อมประมาณวันละสี่ชุดโดยประมาณครับ ก็คือการผสมจะใช้ปูนอินทรีเพชรพัดในการผสมครับ แล้วก็หินจะแยก สัดส่วนเล็กน้อยเพื่อให้ใช้ต่อการการใช้งานจริงครับ
ดีใจมากครับที่ได้มาแข่งระดับชาติครั้งนี้ ได้มาเจอเพื่อนๆต่างวิทยาลัย ได้มาเจอ ครู หลายๆวิทยาลัย
ได้มีความมุ่งมั่น ในการใช้วิชาชีพหรือวิชาตรงนี้นะครับ ในการช่วยแข่งขัน แล้วก็ขอขอบคุณคณะครูในแผนกครับ แล้วก็คณะผู้บริหาร และขอบคุณสปอนเซอร์ครับของปูนอินทรี
สำหรับตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้ชนะเลิศในการแข่งขันทักษะวิชาชีพช่างก่อสร้างประเภทงานปูนครับ วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ
อ่าสำหรับการเตรียมตัวของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ได้คัดตัวนักเรียนนักศึกษานะครับที่มีความพร้อมเป็นการฝึกซ้อมในช่วงเย็นหลังเลิกเรียน โดยจำลองเป็นสถานที่เหมือนกับการแข่งขันจริง จับเวลาจริงในระยะที่เราจะมาแข่งขันกันครับผม เด็กน้อยทุกคนเนี่ย ตัวสั่นหมดเลยครับ ไม่คิดว่าเราจะได้ชนะที่หนึ่งครับ
ครับ
ยังไงเราก็ยังขอขอบคุณอินซีที่ให้โอกาสเราเนี่ยในการเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ครับผม
ครับผม นี่คือความรู้สึกของผู้ชนะเลิศของเราครับ วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ